มาบัดนี้ฟังก่อนเด้อพี่น้อง เพิ่นนั้นบอกว่าศาสนาของเฮานี้บ่มีทางว่าสิเก่า บ่มีทางเด้อว่าสิเศร้าเด้อเจ้าศาสนา ตั้งแต่เห็นนออยู่ฟ้าโลกใหญ่คนเด้อภายบนพุ่นแล้ว ยังเอาตนมาฟังเทศนาเฮาเจ้า ตั้งแต่พระพุทธผู้เป็นหนอภายบนอายุมาก อายุมาก ยังลงมากราบก้มทุนเมาละเก้าถาม โอ้บ่นอพี่น้อง เพิ่นถามว่าจังใด
บ่จักดอกลูกหลาเว้าสู่แม่ฟังโลด
บ่ฮู้เนาะ
จ้าเว้าสู่แม่ฟังโลด
ละถามว่าอีกจักปีสิโดนลำในด้านศาสนาพุทธ พระสัมมา ก็เลยตัดให้พระภูมิโนได้หวนหัว ศาสนาบ่มีทางว่าสิตู โอ้ โอ้ยโอ้ โอ้ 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 ศาสนาบ่มีทางว่าสิตูมีแต่แหลมหูจักบ่มีแต่แหลมหูจักบ่ บ่แม่นขอมีฟ้ามันสิตูได้จังใด ศาสนาบ่แม่นขวนขา ใบ โอ้ โอ้ย โอ้ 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 โอ้ย ศาสนาบ่แม่นควรผ้าไหมมันสิเสื่อมว่าเบิดคม บ่แม่นพุ่มปูดอน เฮ็ดจังใดสิมีเปื้อน และบ่แม่นเดือนอีเกิงอยู่ถึงฟ้าพระราหูเข้ามาฟ้า สิฟัง และบ่แม่นคุยและสร้างสังสีลมมันกวยเป็น และผู้ใดหลีกละเว้นจากความชั่วเนาะมัวมองพุ่นแล้ว สิเป็นทองพงสิริหอดหมื่นปีก็คือดำ เป็นกับกันบ่มีลำ โอ้โอ้ยโอ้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  โอ้โอ้ย เป็นกับปีบ่มีดอยคำสอนองค์สัมมาก็ยังอยู่ผู้ใดเฮียน ผู้ใดหูเอามาใส่บ่ลาสี ศาสนาของพระองค์ว่าดีแม่นแสนโกดโนปีแสนพุ่นแล้ว บ่มีทางสิเสื่อมเสียหากหมู่คนน้อยยังใส่ ยังสดใสนอไปหน้าเป็นมาคา เอ้ย ให้ก้าวไต่ ก้าว ไต่ ไปสวรรค์เฮาก็ไปได้ ไปนิพพานเฮาก็ไปได้ คันเฮานั้น ได้เฮ็ดตามคันเฮานั้น ได้เฮ็ดตามเด้อสุคน โอ้ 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 โอ้ละนาละนา